อ๋อ นี่แวะซื้อลิ้นจี่แม่ใจครับแม่ กิโลเต้าใดครับแม่นี่
อันนี้ 80 เนาะ ลิ้นจี่มันห่อไว้
อ๋อ
3 โล 100
80 บาท
เจ้า
อันนี้ 3 โล 100
อ๋อ อันนี้มันเป๋นพันธุ์เขียวหวาน ที่แท้มันจะใหญ่อยู่นะ
อ๋อ
มันบ่มีน้ำ
อ๋อ
มันใหญ่ แล้วมันหวาน
อ๋อ มีหลายนี่เนาะแม่เนาะ สวนแม่เลยก็ครับ อันนี้สวนของแม่เลยเนาะ
เออ มีต้นเดียวนะ
อ๋อ โอ้ ข้างหลังนี่ก็เป๋นสวนลิ้นจี่หมดเลยแม่แต่ แคนตาลูป เออ เมลอนนี่เนาะแม่
เมลอนนั่น เมลอนกิโลละ 100
เมลอน
มาลงนะ
อ๋อ นี่นะ นี่แคนตาลูปเนาะ เมลอน เมลอนเลย กิโล 100 โอ้ ใผผ่านมาตางแม่ใจนี่ครับผม
แม่น้อง มันมากกว่านี่
ลิ้นจี่แม่ใจ นี่กิโล 80 เนาะแม่เนาะ
เจ้า
เดี๋ยวจิ้มก่อนละ